ท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Natthan x True หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ คลิปล่าสุดก็เป็นคลิป One Punch Man นี่แหละ ทุกคนจำได้ไหมว่าพลังตอนนั้นผมอยู่ที่แสนแสนเดียวเองมั้ง ใช่ไหมอยู่ที่แสนเดียวแสนกว่านี่แหละ ตอนนี้พลังอ้าวเฮ้ยหายนะบุกนะ เอาเดี๋ยวกันตอนนี้พลังของผมอยู่ที่สองแสนแล้วนะฮะสองแสนกับอีกหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่นะครับ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเพิ่มพลังได้มากขนาดนี้ ก็เพราะว่าเฮาส์หรือบ้านนั่นเองนะครับ สามารถวิวัฒนาการแบบ ยังไงทำให้ตัวละครทุกตัวแข็งแกร่งนะครับ อย่างเช่น โอเค อย่างเช่นหลินหลินนะฮะหลินหลินนี่ก็ใหม่เลย แล้วก็นี่ฮะ ตัวโคลนนิ่ม ไม่สิตัวนี้ เออเนี่ยเลเวลหนึ่งเจ็ดพันแล้วอะฮะ ตอนแรกมีอยู่แค่สาม สามพันสี่พันเอง อันนี้ขึ้นมาสามพันเจ็ดพันแล้วนะฮะตอนนี้ ดูดิ โอ้โห ไอตัวที่ผมไม่ได้ปั้นเลยนี่มันก็บางตัวมันก็ขึ้นหมื่นแล้วนะฮะ เออเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่โลกหายนะก่อนนะครับ ตอนนี้มีผู้เฒ่าตะขาบนะครับกำลัง บุกโลกนะฮะ จัดไป เราเอาหลีหลีเข้ามา ไม่เอาดีกว่า โอเค ครบเซตนะฮะ คอผมก็จะใช้คอจักรพรรดิเด็กนะครับผม โอ้ รุ่นพี่ตะขาบนะฮะ จังหวะนี้ เอาโจมตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน โกลเด้น โอ้ ดีนะฮะ ตัวนี้ผมอึด ตัวดาร์กไซด์ของผม <laughs> นึกว่าจะยกไอเวน ไม่ยกนะฮะ เฮือ ตายเลย ชิบหายแล้ว ไม่นะ ดู อ่า ล่วง โอเคนะครับ ตายครับผม เรียบร้อย เอ้า แม่งเหลือมูเมงไรเดอร์อยู่ตัวเดียว ไอ้เวน สุดๆ ที่ผมเล่นนะ เล่นนะก็เพราะว่านี่ฮะ เราผมก็จะซื้อแบบพวกไอ้เนี่ย พวกนี้นะฮะ เพราะว่าเอาไปแบบ ยังไงอะ เอาไปใส่พวก เอ่อ อัพโลม่วงนะครับ โอเค สู้อีกรอบนะฮะ ผมมีโอกาสสู้ได้อีกหนึ่ง อีกสองรอบนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่า ให้มันเล่นเองนะครับ ฟูยุไค ปะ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 หมื่นหนึ่งหมื่นแปะ โอ้โห แปะ แม่งเก้าพันเองไอ้เวนแปะ ไม่เข้าเลยอ่ะ สองหมื่น เกือบตายครับเกือบตาย สามหมื่นเก้านะฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย เรียบร้อย แม่งดวลกันโคตรเร็วเลยสัตว์ นะ โอ้สุดๆฮะ ส่วนกิจกรรมนี้นะฮะก็ไม่รู้สินานๆมันมาทีนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ เฮ้ยเศษสกิลฮีโร่ เอาไปอัพได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวพักเรื่องหายนะก่อนนะฮะเดี๋ยว มาดูในเรื่องอื่นบ้างนะครับสำหรับนี้ โอเคได้เศษชิ้นส่วนดักไซมานะฮะ สำหรับลานประลองนะครับ ลานประลอง ผมอยู่แรงโกนะฮะตอนนี้ลำดับที่แปดสิบแปด จริงๆผมจะเข้ารอบกลุ่มเพชรเลยนะฮะแต่ว่ามันผ่านด่านอันนี้ไม่ได้นะฮะลูกศิษย์อะตอมิกนะ เราจะลองดูอีกครั้งว่าผ่านไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดข้ามนะทุกคน แต่แรงเอาเรื่องเลยนะครับตัวนี้ ก็ถ้าไม่ผ่านตัวนี้เราก็จะไม่ได้ขึ้น กลุ่มเพชรนะฮะ เห็นไหม มันต้องติด top ติด top ร้อยก่อนใช่ไหมมันถึงจะขึ้นได้นะฮะ ใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ ถ้า rank Gold ขึ้นอยู่ ติดติด top ร้อยนะครับก็จะ สามารถขึ้นเข้ารอบ ได้นะครับ พูดค่อนข้างงงนะครับ <laughs> ค่อนข้างงงนิดนึง นี้ก็เขาเขาก็เพิ่งแข่งเสร็จนะฮะ อืมใช่ใช่ ส่วนดวลไทม์ไลน์นี่ก็นะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับดวลไทม์ไลน์เนี่ย ก็ถามว่าชนะไหมก็ชนะบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะแพ้นะครับ เดี๋ยวขอหาตัวละครแป๊บนึง
สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ จะพูดอะไรต่อดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดให้เสร็จก่อน ให้ตายเถอะหาโคตรนานเลยฮะตรงนี้ ผมรู้สึกว่าผมไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วนะฮะ ก็เลยมาทำคลิป One Punch Man เหมือนเดิม ซึ่งช่วงนี้ก็นะฮะติด โอ้ มาแล้ว
ช่วงนี้ผมก็ติดนะฮะติดมากเลย ผมไม่รู้จะเอาคอเป็นตัว คอหลักอะไรดีนะฮะ มอดมอสคิโต้ใช่ไหมโอเค ชึบชึบชึบแล้วก็ อันนี้แล้วกัน โอเคนะครับ เซตนี้แหละมา ดึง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  ของผมเปิดก่อนนะฮะ มูเมงไรเดอร์ เปิดใส่ทัชซึมากิ ฟูยุไค โอ้โห เจ็ดหมื่นสองนะครับ แล้วก็โซนิกลูกเตะคมวายุหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้ ultimate skill นะฮะ อันนี้พีโร่หรือเปล่า โอเค ราชาใต้ดินพีโร่นะครับ ulti เรียกกันชูเรียกกันชู โจเซ่มานะฮะ จังหวะนี้ อูซิลเวอร์แฟงของเราก็ใส่โจเซ่ โอ้ให้ตายเถอะ ของผมจะตายไหมเนี่ย เลือดผมประมาณแสนแสนแสนเจ็ดนะฮะ โอ้ แล้วก็ตายไปเลยฮะ อึดอยู่นะ แต่ว่าต้องเจอกับคนที่แบบอึดจริงๆอ่ะ ถึงจะเอาไม่อยู่นะฮะ ให้ตายเถอะ ทำไมเรากากขนาดนี้ ชืบเปรี้ยง ห้าหมื่นเก้านะครับ แล้วก็ฟูยุไคนะครับ เพราะถ้าให้มันเล่นเองเนี่ยผมว่าผมแพ้นะ จริงๆ โอ้ เกือบตายนะฮะ สำหรับซิลเวอร์แฟงผม เหลือกินเลยกันชู โอ้ ไม่ใช่เกือบตายฮะ ตายแล้วเนี่ย โอ้ แพ้แน่นอนนะ จังหวะนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ได้สู้เลย เราจะยังไม่โดนสรุปนะฮะว่าจะชนะหรือแพ้นะฮะ มันอยู่ที่ใจฮะ มันอยู่ที่ใจฮะ <laughs> แม่งเป็นคำคมเฉยเลยแล้ววะ ผมว่าละมันเก็บลูกไฟเอาไว้โจมตีทัตสึมากิผมนะฮะ ไม่คิดว่าข้าไม่รู้นะ เปรี้ยง ผมว่าแพ้ว่ะจริงๆ โอ้ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยฮะ โอเคแล้วก็แพ้ไปอีกรอบหนึ่ง เขายังไม่ตายอีกอะไรวะเนี่ย เออ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะฮะ มูเมงไรเดอร์ ตายยากแต่อ้าว